วันนี้นะคะก็จะมาพบกันใน The Sims Free Play นะคะใน รอบปรับปรุงครั้งที่แล้วก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าจอมันเล็กนะคะ แต่ก็ยอดวิว ก็เยอะเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าโทนี่นอนเสร็จแล้วยังวันหนึ่งนะ โอเค อันนี้นะคะก็เป็น EP 2 ตอนนี้นะคะอยู่บ้านของ เมวิสนะคะ ทำไมเจนอยู่แบบนี้โอ้โหเจนตัวเหม็นมาก ให้เจนกลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะ
Ha Ritzel!
โอ้โหเมวิสก็ตัวเหม็นแล้วเนี่ย เดี๋ยวให้เขาอาบน้ำก่อนนะคะ ทั้งสองคนเลยอะสกปรกมากวันนี้
Abadona la la,
หิวมากด้วย
Gabona kita, la kuba balunya, asufana.
โอ้โหอาบน้ำดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเขาให้เขากินหน่อยนะคะ คราบเหลืองๆนี่มันอะไร เขาบอกว่าเผ็ดไม่พออ่ะ
Pixadua!
แล้วกินอันนี้ละกันคัพเค้กธรรมดานะคะ เผ็ดก็ไม่พอเหมือนกัน ก็ไม่ต้องกินอะไรแล้วล่ะเนาะ ทำไงดีล่ะ คลีนอัพก่อนทำความสะอาดนะคะ
Pixadua!
สุขาอนามัยดีขึ้นแล้วเหรอ ให้เขานั่งก่อนอ่ะ
Ah ah!
ไม่ ให้เขาห้องน้ำก่อนนะคะ โอเคก็ให้เขาห้องน้ำไป โอ้โห เจนไปไหนแล้ววะ
Ha Ritzel!
ไปนอนเถอะเมวิส นอนก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเงินก่อนละกันเพื่อจะซื้ออาหารนะคะ ให้ตัวซิมกินกันก่อน โทนี่ก็คงจะหิวแย่แล้วแหละ บริหาร3ตัวด้วยกันมัน ยากจริงๆ โอเคเก็บเงินเก็บเงิน ไปทำงานก่อนเลยนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เจนเขากำลังจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห อาบน้ำ
Ha Ritzel!
อาบน้ำด้วยนะคะ ทำไมอ่ะตัวมันเป็นแบบนี้เลยอ่ะ รู้สึกคงจะสกปรกมากนะคะ
Abadona la la, buga bona kita, la kuba balunya,
ทำไมขับรถเถอะ โอเคเสร็จแล้วใช่ไหม
asufana.
โอเคนะคะ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ให้เขานอนก่อนนะ อาหารน่ะ ทำไมมันต้องเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นด้วย สงสารตัวซิมมากเลยนะคะ ให้เขานอนก่อนนะคะ เผื่ออะไรจะดีขึ้น เดี๋ยวก็จะให้ไปออกกำลังกายแล้วกันเนาะ นี่ไงทำอาหารได้ด้วยเหรอ บอกว่าต้องซื้อห้องครัวมาก่อนนะคะ อ่ะ ลืมนะคะ ซื้อห้องครัว โอเค นี่ไง kitchen เดี๋ยวจะซื้อให้ทั้ง3ตัวเลย โอเคนะคะ มาต่อกันนะคะ ก็จะซื้ออะไรดี เตาแก๊สก่อนดีไหม หรือว่าตู้เย็น ตู้เย็นก่อนนะคะ ตู้เย็นเอาแบบนี้แล้วกันนะ ของใหม่เลย เอาตู้เย็นมีแล้วไหมอ่ะ ตู้เย็นมีแล้วนะคะ น่าจะขาดเป็นตัวอะไร เตาอบหรือเปล่าอ่ะ จะซื้ออันนี้ให้เขาแล้วกันนะคะ โอเคเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าใช้ได้หรือเปล่า อะไร เราซื้ออะไรมา ถังซักอบรีด เปล่าเนี่ย ทำไมต้องเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะคะ โอเค เขาง่วงมากๆใช่ไหม โอเค โอเค นอนก่อนนะคะ ให้เขาทำอาหารกินเองซะเลยนะ นี่ไง ก็เตานี้ก็ซื้อถูกแล้ว มาเวิร์กช็อปนะคะ โอเคแล้วกัน มีกุญแจไหม ไม่มีกุญแจเลยนะคะ ได้อะไรบ้าง ได้แค่เงินหรือว่าได้อาหารบ้างหรือเปล่าเนี่ย อาหาร ไม่มีเลยอ่ะ โอเคช่างเถอะค่ะ คลิปนี้เราไปดูโทนี่กันก่อนดีกว่า ตอนนี้นะคะ ก็จะเร่งหาเงินสงสารตัวซิมมาก โทนี่นะคะ โทนี่ เป็นยังไงบ้างเมื่อคืนก็นอนไปนะคะ 1 วันเต็มๆเลย อ้าว โทนี่รู้สึกว่าจะสบายดีนะคะเนี่ย โอ้โห โทนี่สบายดีมากๆ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูบ้านของโทนี่กันเลยนะคะ สบายมากบ้านของโทนี่ จะมีเป็นมุมนะคะ ห้องนั่งเล่น มุมรับประทานอาหาร ทีวี ห้องสมุดนะคะ ห้องนอนนะคะ ก็จ เป็นตู้เสื้อผ้าโคมไฟ ระเบียงเล็กๆนะคะ แล้วก็ประตูไปสู่อีกห้องหนึ่ง นี่ไง สมาชิกสองคนนี้คือรู้สึกไม่ค่อยดีนะ โอเค งานนะคะก็เหมือนเดิม โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ จะพาไป เที่ยวสวนสาธารณะนะคะ เป็นการจบคลิปเลยละกัน ก็อย่าลืมนะคะ ติดตาม ชมแล้วก็ ถูกกดถูกใจนะคะ ทุกคลิปของเราด้วย ตอนนี้นะคะ ยอด subscribe ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะนะคะ ก็สวนสาธารณะมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกมุมนึงนะคะที่ น่ารักดี นี่นะคะ ก็จะเป็นคนนั่งนะคะ ดูเหมือนเครียดวะเนี่ย โอเคแล้วก็จะเป็นหมากรุกนะคะ มุมหมากรุก สบายมาก สะพาน จับหัวอยู่ ก็สนุกดีนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะสอนวิธีให้ตัวซิมนะคะ มีลูกได้ด้วยไปละค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามแล้วก็ subscribe คลิปของเรานะคะ ทุกๆวันด้วย อย่าลืมนะคะ ดูชมคลิปได้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ